ที่จะมาเดียวดิ
อืม
อะไรดิ
กินเด็กแล้วอร่อยเนาะ
กินเด็กเป็นอมตะรู้จักนี่
เออ เออ เออปะเก็นเก็บไว้นะตาล วันนี้นะครับเราจะมารีวิว การเปลี่ยนท่อนี่
โอ้28 มิลเลย
28ใช่ไหม28เนาะ
พอชิง
อันนี้พอเนาะตาลเนาะ
ใส่แหวนไอ้เล็กใส่นี่
แหวนเล็กใช่ไหมเดี๋ยวลูกพี่ว่าไม่ต้อง
ครับ
นี่ให้มันพอดีเอออ่ะไหนไม่ลายหรอกลูก
ใส่เพื่อกันลาย
ถูกไหม
ก็ลองวัดกัน
อ่ะลองดูสิ ไหนน็อตเบอร์12เมื่อกี้ แน่นมือพอ โอเค อ่ะตานมา เอาตันล็อกคันนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยดัดเอา
ล็อกแล้วครับอันนี้ล็อกแล้ว
ล็อกอันนี้ล็อกหรือยัง
ล็อกแล้วครับ
แน่นหรือยัง
นั่นนะ
เอาตันลองดัดสิ โอเค นี่ละ
ทดสอบเสียง
เฮ้ยมันอย่างนี้หรือเปล่าวะมันทำไมมันโยกเยกโยกเยก
ก็คอนี่
นี่ ไหนเอานี่แน่นอีกหน่อยดิ อ่ะ
จับไว้
เออยังไม่แน่นเลย
มันนี่มันบุกไปเข้า
อ่ะ โอ้ โอ้
ท่อเจไม่ผิดหวัง
แสบแก้วหูเลยเต๋าแสนดี
ท่อเจไม่ผิดหวังหมดเลย
ตานลองหน่อยดิโอ้เสียงแบบนี้
โอ้แสบหัวขนาด
เสียงแบบนี้อันตรายว่ะ พอแล้ว